ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งอยู่บ้านพ่อหยึงเด้อครับเด้อ อยู่บ้านพ่อหยึงครับ ยินข่าวว่าเลขออก57ก็เลยมาติดตามตัวเลขมาถามพ่อหยึงว่า ถืกบ่นอ57บ้านเลขที่พ่อหยึงครับท่านผู้ชมเนาะ มาถามเพิ่นว่าเพิ่นได้โชคบ่ ท่านผู้ชมถืกบ่ครับ FC ถืกนำกันบ่นอเลขพ่อหยึง บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ก็ได้อยู่แต่หันได้บ่หลายเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะมันออกบ้านเลขที่เพิ่นครับ บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ก็กันไว้อยู่ครับ57ครับท่านผู้ชมเนาะ ครับสวัสดีครับพ่อหยึงสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สำบายดีเนาะ บ่ได้ไปเฮ็ดงานบ่พ่อ
บ่ได้ไปเฮ็ดงานเลยมัน
เออบ่ได้ไปเฮ็ดงานเลยเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะหยุดบ่หรือจังไดครับ
หยุดแล้วซื่อๆเนี่ยมันอันนั้น มีธุระก็เลยหยุดนะ
โอ้ยับเข้ามาใกล้ๆนะคุณพ่อยับเข้ามาใกล้ๆนะเออเห็นหน้าชัดๆเนี่ยจักหน่อยเด้อ
โอ้โห ว่าแล้วลง
อ่ะขอโทษขออภัยเด้อครับท่านผู้ชม ให้เรายับมาใกล้ๆนะ อัน โอ้เลขก็ออก57เนาะ9โอ้ยังกว่า597บ่ฮะ
597
เลขล่างออก57เนาะคุณพ่อเนาะ
แม่น 57
โอ้ก็ผิดพลาดกันหลายเนาะครับเลขพ่อใหญ่หญิงโอ้ ก็มีเขามีหลุดล่ะครับคุณพ่อก็มีเขามีหลุดธรรมดา เบาแอมมาทงก็มาติดตามเพื่อเก่าล่ะครับเพราะว่างวดนี้มันก็เข้าบ้านเลขที่ของคุณพ่อ
อืม
แต่ก็มี FC เพิ่นถือกนำคุณพ่ออยู่เด้คุณพ่อ
อืม
มี FC ถือกนำอยู่เด้ ยินข่าวว่าถือกันหลายคนอยู่ เสียรถจกเพิ่นมาจกหน้าอยู่แถวน้ำมันต์นี่เพิ่นก็ถือกนำอยู่ตัว
อืม ถูกอยู่ถูกอยู่
เพิ่นว่า บ่เพิ่นว่าเสียรักหรือเสียรักกับเสียลุบอกว่าซั่น
เสีย รัก
คนอำเภอหยังก่อนคุณพ่อ
นี่อำเภอกันทรม
เพิ่นอยู่อำเภอกันทรมเนาะ
แม่น
โอ้เสียรักเสียแมคโครตัวเพิ่นถือมีโชคกับพ่อใหญ่หญิงครับท่านผู้ชม
แม่น ถือคนละหลายร้อยอยู่พวกรถดำรถหยังถือ
มีโชคมีลาภ เออ
คนละร้อยละร้อยหลายคนอยู่เป็นพันบ่
โอ้ บอกโอ้พวกรถดำรถหยังถือเบิดเลย
ถือเงิน
ครับให้งวดหน้า
เพิ่นอันแปลว่าจับกบนี่ล่ะ
โอ้เพิ่นแปลตัวจับกบนี่บ่คุณพ่อ เพิ่นแปลว่าจังไดก็แปลให้บ่าวแอมเราทงฟังแหน่
เพิ่นว่า จับก็เจ็ดเพิ่นว่ากบก็เก้าเพิ่นแล้วเลย97 79เพิ่นว่ามันสิไปไสเพิ่นน่ะ
โอ้ย9779นอกไหลสามตัวบ่คุณพ่อ
สองตัวได้แต่สองตัวเพิ่นบ่เอามือนำมือเป็นหาเพิ่นบ่เอา
โอ้ โอ้เพิ่นบ่เอามือใส่เนาะ
บ่เอามือใส่
แน่นอนเนาะ
เอามือใส่มันก็หา
เพิ่นก็แปลเป็น
597มันก็
เสียรักเสียแมคโครครับท่านผู้ชมก็มี FC หลายๆคนอยู่หรอกครับถือกันหลายเนาะครับเนาะ
ผู้เพิ่นแปลเพิ่นก็ถูกอยู่
ครับครับ
ผู้ลางคนก็ซื้อบ้านเลขที่เขาก็ได้
บ้านเลขที่ก็57เนาะคุณพ่อเนาะ
57
บ้านเลขที่57บ่าวแอมเราทงนี่ก็ได้อยู่แต่บ่หลายดอกครับคุณพ่อได้หลายปานใดคุณพ่อ
โอ้ยเนี่ย50 บาทมัน
โอ
เพราะว่าฝากก็ซื้ออยู่บนออกในเมืองมันนะ
้ บ่ฝากเขาซื้ออยู่ในเมืองพุ่นนะ
ฝากลูกหลานซื้อไว้ให้อยู่ในเมืองเขาก็จ่ายเต็มอยู่
โอ้ในเมืองนี่เขาสิจ่ายเต็มบ่
จ่ายเต็มเพราะว่าซื้อไว้ดนเด้ซื้อไว้แต่หลายมื้อนะ
อ๋อ
<laughs> ซื้อก่อนเลขสิออกแล้วไว้หลายมื้อแล้ว
ได้50 บาทก็ถือว่ามีโชคอยู่เนาะคุณพ่อเนาะ
ได้ แต่ทื่นขึ้นเหรอวะฉันว่า
แต่บ่าวแอมเราทงนี่บ่ได้เว้าให้
<laughs>
FC ฟังเลยกับบ้านเลขที่เนาะ
แม่น
ก็เว้าแต่เที่ยวแรกๆพุ่นล่ะ
อืมก็ว่าบ้านเลขที่นำนี่ตัวก็ว่าอยู่ตัว
โอ้ก็ ก็ว่าอยู่แต่มันก็ลืมที่มันหลายมื้อ
<laughs> มันหลายมื้อเนาะ
<laughs> มันหลายมื้อหลายเว้นก็อ
<laughs>
ยากใส่ได้เลข3ตัวพุ่นแหล้วเนาะครับเนาะอยากได้หลาย <laughs> เออก็ได้บ่าวแอมก็ได้อยู่แต่หันบ่หลายได้ก็ได้อยู่กันไว้เอาเปอร์เซ็นต์มันใส่ดอก
อืม อืม
เอาเปอร์เซ็นต์มันใส่บ้านเลขที่ของพ่อหยึง
แม่น
ก็ได้เล็กๆน้อยๆมื้อนี้ก็ซื้อผลไม้รากไม้มา เยี่ยมคุณพ่อหยึงคือเก่าล่ะครับเพิ่นก็นั่งอยู่คือเก่าล่ะครับผม ใส่แพรลายตัวเก่าประจำนี่แหละครับผมท่านผู้ชม
<laughs> ไอ้ แค่ไล่เนี่ย
เพิ่นมักอัน
<laughs>
งวดนี้ฝันหรือยังคุณพ่อ
ว่านี่ ฝันไปทั่วทีปทั่วแดนเนาะฝันบ่ทันเข้าเป้าปานใด
ฝันบ่ทันเข้าเป้า
แม่น
ฝันแนวใดเนาะเว้าให้ FC ฟังแหน่
ฝันว่าไปอุ้มหลาน แม่นบ่อยู่ไปอุ้มหลาน <laughs>
อุ้มหลาน
เออแม่นบ่อยู่ก็เลยอุ้มหลานทีละแม่นไปซื้อกับข้าวออกนอกบ้านไปก็ เลยอุ้มหลานหลานให้ก็เลยอุ้มหลานมา เขามา นี่ล่ะมาคั่วมาหยังนี่ล่ะอุ้มซ้ำแม่นมาแต่ซื้อกับข้าวนะ
โอ้ หลาน
<laughs> ก็เลยอุ้ม มันให้ก็เลยอุ้มท่าแม่มันนะ
ครับครับครับ จังไดอีกบาดนี้
มื้อนี้ก็ มันให้บ่เซาง่ายแล้วแม่นมาจังว่าเซาให้
อ๋อครับครับฝันว่าได้อุ้มเด็กน้อย
<laughs> อุ้มเด็กน้อย
เด็กน้อยให้แม่บ่อยู่เด้อครับท่านผู้ชม
แม่นบ่อยู่มันก็ แม่ออกนอกบ้านไปซื้อกับข้าวนะ
โอ้แม่ไปซื้อกับข้าวซื้อนมซื้อนั่นซื้อนี่ล่ะเนาะ
ฝัน เออแนวฝันเนาะความฝันนะ
ครับผมครับผม
มันบ่แม่นจริงในความฝัน
ครับ
ฝันเนาะ
พอหญิงเพิ่นก็มีหลานน้อยมาอยู่นำเด้อครับท่านผู้ชมที่บ่าวแอมเอา กำข้าวสารตักข้าวสารมาให้เด็กน้อยกำน้องซื้อหยังก่อน
โอกาส
โอกาส
โอ้น้องออกัสเนาะ น้องออกัสครับท่านผู้ชม น้องออกัสเนาะครับเนาะ ที่กำเข่านั่นนะครับ
อืม
พอที่ฝันว่าจังไดอีกเป็นเลขอยู่บ่คุณพ่อ
มันก็ บ่เป็นเลขแล้วก็ฝันว่าได้อุ้มแต่หลาน
อุ้มแต่หลาน
แม่นมันก็จักสิว่าจั่งใดฮะ
เด็กน้อยในน้ำหยังฮอนอฮะ
ฮะ น้อยมันก็หนึ่งแหล้วคันเว้านำแปล
เด็กน้อยน้ำหนึ่งเนาะ
แม่น
หนึ่งหยังล่ะคุณพ่อ
เออ
มันไห้มันห้องนี่ไหม
มันก็นั่นแหล้วจังว่าก็จักสิว่าหนึ่งหยัง
หนึ่งหนึ่งเท่านั้นตัวเนาะ มัน
<laughs>
น้องเขาอายุเท่าไหร่ล่ะครับ อายุจักเดือน
มันจักเดือนได้2 เดือน
สาม
3 เดือนแม่ได้3 เดือน
3 เดือนเนาะต้องมี3ดาวว่า3เดือนเนาะครับเนาะ อันนี้ก็มากันหลายช่องครับท่านผู้ชมมากันหลายช่อง
3 เดือน
คอยบ้านหน้า Channel ต้องมีสามดาวบ่าวแอมเลาะทุ่งเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ มาสัมภาษณ์พ่อหยึงครับ ได้3 เดือนบ่คุณพ่อ
3 เดือน
3 เดือนมันก็ใส่13หลุดไปหยังล่ะเนาะงวดนี้เนาะ ก็เลขงามอยู่เด้
หลายเลย
13คุณพ่อได้บอกบ่ฮึงวดว่าหั่น
บ่
บ่ได้บอกเลยเนาะ
บ่ได้บอก
ครับผม บอกแต่เกี่ยวแก่กับความฝันเนาะ
งานเกี่ยวแต่กับความฝัน
ผีลูกชายมาปลุกให้ตื่นเนาะ
แม่น
บอกเลข แล้วก็กับบ้านเด็กที่
ว่านั่นล่ะ
แต่ผีลูกชายบ่มาเนาะ
แม่นเอามา
อืมครับครับ
มันบ่ทันใกล้วันศีลนะ
โอ้ครับครับฝันว่าแต่อุ้มเด็กน้อย
มันมาสอบ แม่นเพิ่นมาสอบมาวันศีลพุ่นน่ะ
ครับครับบ่าวแอมเราทงก็แสดงความดีใจนำเด้อคุณพ่อเด้อที่มีโชคมีลาภ50 บาทก็เอาตัวซื้อเบิดหลายปานไหนล่ะลอตเตอรี่
โอ้ยสิหมดบ่หลายปานใดดอกหมด1,000
โอ้พันหนึ่งก็ได้กำไรอยู่ตอนนี้มีกำไรอยู่ตัวครับ <laughs> ถือ50 บาทได้ก็ได้หลายอยู่เข้าใจเต็มก็ถือว่ามีกำไรอยู่หรอก
อ่า
ก็แสดงความดีใจกับคุณพ่องวดนี้ก็ขอให้มีโชคมีลาภอีกเนาะครับเนาะให้
พุ่นละ
FC ทุกคนมีโชคมีลาภครับ
อันนี้ พุ่นละวันศีลวันพระพุ่นละมันยังสิมาบอกอีก
วันศีลวันพระ ครับครับครับเดี๋ยวบ่าวแอมก็
มันสอบมาวันศีลนะลูกชายก็เรียน
ครับ
มันสอบมาวันศีลวันพระ
ฝันว่าจะได้อุ้มเล็กน้อย
เท่านั้นล่ะ
เอาเว้าตัวเลขให้ FC ฟังแหน่ มักตัวไหนงวดนี้
โอ้นี่มันก็ อย่างไร13เท่าแล้วกันเล็กหน่อย
อันเล็กน้อยก็น้ำหนึ่ง
แม่น
อายุ3 เดือนก็ใส่13หลุดเนาะคุณพ่อเนาะ
เท่านั้น
ครับผมได้มาเด้อครับ ได้มาแล้วครับเลขของคุณพ่อหยัง13ครับงวดนี้
แปรใส่เล็กหน่อยเอานะ
ครับครับครับแปลใส่เล็กน้อยเอาเนาะครับเนาะ
3 เดือน แต่ว่ามันก็ อันนั้นลูก ได้มาพุ่นละช่วงวันศีลวันหยังเพิ่นจะมาบอกอีกนะ
โอ้ครับครับครับ
จะคอยติดตามไปอีกนะ
ครับครับได้ได้ครับคุณพ่อได้ครับ สิไปทำบุญให้ลูกชายอีกกี่บ่นี่ถือเลขนี่ไหม
ไปอยู่
ไปเมื่อใดอันโทรบอกให้เด้อสิไปนำคุณพ่อ
ก็บอกอยู่
ครับครับโทรบอกนำแหน่เพราะว่ามีโชคมีลาภกับเพิ่นอยู่
วันสิอันนั้น
ก็ได้บ่หลายดอก
วันศีลเพิ่นสิมาบอกเลขอีกดอก
ครับครับครับ
สามตัวสามหยังเพิ่นสิมาบอกช่วงวันศีลล่ะ
ครับ ครับผมครับผม
เดี๋ยวค่อยมาติดตามอีกเทื่อหนึ่ง
ครับ โอ้ครับ ขอบคุณคุณพ่อหยังได้หลายเนาะครับเนาะเลขของคุณพ่อหยังก็คือ13เด้อครับเด้อฝันว่าได้อุ้มหลานหลานน้อยหลานชาย
อันใช่
ครับหลานชายเนาะครับเนาะ ผู้เพิ่นมีโชคมีลาภ FC ก็ โทรมาหาบ่าวแอมอยู่ก็มีโชคมีลาภกับคุณพ่อหยังอยู่ ก็หลายคนอยู่ครับผู้เพิ่นแปลเป็นเนาะครับเนาะ บ่าวแอมก็ขอแสดงความดีใจนํครับที่มีโชคมีลาภงวดนี้ก็ขอให้มีโชคอีกเด้อครับเด้อ1331เนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ครับ มื้อนี้ ก็ขอขอบคุณคุณพ่อหยึงได้หลายครับที่ให้แนวทางดีๆเบาแอมเราทงเนาะครับเนาะไปให้ FC ทุกคนครับ บ่าวแอมกับสิมาร่วมทำบุญกับคุณพ่อหยึงคือเก่าล่ะครับผมกราบขอบพระคุณคุณพ่อหยึงได้หลายครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับ
แล้วก็ใส่ผ้าแพร่ลายเล่านี่แหละสบายเลยยัง
แม่นเลย
ยิ้มเปื่อยๆอยู่นี่แหละครับเดี๋ยวบ่าวแอมก็สิเขียนตัวเลข ใส่กระดาษไว้ให้แคปหน้าจอเด้อครับเด้อท่านผู้ชมเนาะ
แล้วก็ติดตามใหม่พุ่นล่ะช่วงวันศีลวันพระพุ่น
โอ้ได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 ้ครับคุณพ่อได้ครับวันศีลวันพระครับจังสิมา
เออพอลูกชายนี่มาช่วงนั้น
ครับครับครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแอมเราทงนำเด้อครับเด้อ ครับผม เดี๋ยวบ่าวแอมเกิดสิเขียนใส่กระดาษไว้ให้แคปหน้าจอเนาะครับเนาะ ไว้ให้แคปหน้าจอครับท่านผู้ชม ครับผมท่านผู้ชมที่เคารพ นี่เด้อครับเลขพ่อใหญ่หญิงเฮาเนาะครับเนาะ เลขคุณพ่อหญิงครับ พ่อหญิงพ่อใหญ่หญิงครับ1313ครับท่านผู้ชม ฝันว่าได้อุ้มหลานครับอุ้มหลานน้อย13เด็กน้อยก็น้ำหนึ่ง อายุก็3 เดือน กำลัง3 เดือนครับผม งวดวันที่1มีนาคมเด้อครับเด้อพ.ศ. 2565ครับผม ก็ขอให้ FC ทุกคนมีโชคมีลาภนำกันอีกเนาะครับเนาะงวดวังหันกับเขาบ้านเลขที่พ่อหญิงครับ แต่ผู้เพิ่นแปลถือก็มีโชคมีลาภนำเนาะครับเนาะ บ่าวแอมก็ดีใจนำหลายๆครับผมก็ได้มาติดตามคุณพ่อหญิงคือเก่าล่ะครับผม สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเราทงกศิลาท่านผู้ชมไปก่อนเด้อครับเด้อให้มีโชคมีลาภอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยครับผม กิจการก้าวหน้าทุกคนครับผมสวัสดีครับเฮงๆรวยๆครับ